ฉลามหูดำ <laughs> ปลาฉลามหัวบากนะคะ แล้วก็ปลาฉลามอะไรนะ อีกอันหนึ่งอะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปลาฉลามอะไร <laughs> จำชื่อไม่ได้ <laughs> สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราพามาเที่ยวจันทบุรีค่ะ เอ๊ะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่ามาเที่ยวที่ไหนหรอนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพามาเที่ยวนะคะ ศูนย์หน่วยสาธิตนะคะ การเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวก่อนเข้าไปข้างในนะคะ เราไปซื้ออาหารปลากันก่อนค่ะ
เอากี่กระป๋องดีจ๊ะ
เอาหนึ่งก่อนค่ะ
กล่องเดียว40ค่ะ
ที่นี่ก็จะขาย ตรงนี้จะเป็นที่ขายอาหารปลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข้างในก็จะมีปลาเลี้ยงเป็นแบบกระชัง
ใช่ค่ะ
ค่ะ ข้างในมีอะไรบ้างคะ
มีปลาหมอปลาฉลามเต่ามีหลายกระชังอะค่ะให้ได้ทุกกระชัง
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ นี้แหละ เดี๋ยวเราซื้อไปก่อนหนึ่ง เขาเรียกอะไรนะหนึ่งถัง เอ๊ะ
หนึ่งถังหนึ่งกระป๋อง
หนึ่งกระป๋อง
มีค่าจอดรถ20อะค่ะ
<laughs> ค่ะ รวมไปเลย เนาะ ก็คือสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ จอดรถ 20 บาท
ไม่เสียค่าเข้าแต่ว่าเสียแค่ค่าจอดรถ
อ๋อสงสัยอยู่ว่าจ่ายตังค์ตรงไหน
อย่างเดียวค่ะ อ๋อเราสามารถป้อนปลาฉลามได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงบริเวณทางเข้านะคะ หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำอ่าวคุ้งกระเบนนะคะ หรือ Sea Farming Demonstration Unit in คุ้งกระเบนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าไหมคะ ตามมาเลยค่ะ และ ที่นี่นะคะก็จะเปิดทุกวันนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะเปิดตั้งแต่ 8:30 นถึง 16:30 น.ก็คือ 4:30 นนั่นเองนะคะตอนเย็นนะคะสามารถมาดูได้ทั้งวันเลยนะคะ บริเวณก็จะแบบว่าเงียบสงบมากเลยนะคะ สวยค่ะ ที่นี่นะคะก็ จะตั้งอยู่ ตำบลท่าใหม่อำเภอท่าใหม่ จังหวัด จันทบุรีค่ะนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ สาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ ที่นี่ก็จะมีกระชังปลาเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็จะมีปลาหลากหลายชนิดนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่ามีปลาชนิดอะไรกันบ้างค่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะแล้วที่นี่นะคะก็เป็นแหล่ง เป็นโครงการในพระราชดำรินะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะที่นี่ก็จะเป็นแหล่งฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลนะคะแล้วก็ เป็นแหล่งให้ความรู้ชาวบ้านนะคะเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาในกระชังนะคะการเลี้ยงหอยนางรมแบบแขวนแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำธนาคารปูด้วยปูม้าด้วยนะคะทีนี้ในนี้เนี่ยนะคะก็จะมีกระชังปลานะคะภายในเนี่ยก็จะมีกระชังปลาเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ เขาก็จะบอกชนิดของปลามีป้ายติดบอกเลยนะคะว่าปลาในกระชังนี้เนี่ยนะคะเป็นปลาชนิดอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะอ๋อแล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะก็ จะเป็น ปลา ฉลามหูดำ <laughs> ปลาฉลามหัวบากนะคะแล้วก็ปลาฉลามอะไรนะอีกอันหนึ่งอะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ปลาฉลามอะไร <laughs> จำชื่อไม่ได้ นึกออกแล้วค่ะปลาฉลามเสือดาวเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มันจะมาไหม อุ้ยมีเหาฉลามด้วย อุ้ย นะคะตรงนี้เนี่ยนะคะจะเป็นการเลี้ยง หอยนางรมแบบแขวนนี่เองเลยนะคะก็เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีเชือกผูกใช่ไหมเชือกผูกเป็นแนวเลยนะคะ ตรงนี้แล้วข้างล่างนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้มันยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ อีกสักพักหนึ่งอ่ะมันพักใหญ่ๆแหละ มันน่าจะแบบว่ากินได้แล้ว <laughs> นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการ ถ่ายรูปนะคะ <laughs> โคตรสวยเฮ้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 ย อะไรอ่ะ ปลาแน่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูปลากันดีกว่าไป อ๋อ นี่นะคะ เมื่อกี้นะคะที่เราจุดข้างหน้าเลยนะคะ นี่คืออาหารปลานะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันค่ะ ตามมา ของเรานี้นะคะก็คือปลา หุย ปลาฉลามหัวบาตรนะคะ เห็นครั้งแรกนึกว่าปลาดุกยักษ์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาดีกว่า ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะอุ้ย ดูนะ อยู่ไหนเลยวู้ ยูฮู ยูฮู เห็นไหมคะ มาแล้วมาแล้ว ยุย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้าไปไหนแล้ววะ ทางนี้แตง อยู่ไหน ขึ้นมาแล้ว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  ตัวใหญ่มากค่ะ อุ้ยนี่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  <laughs> ทันนะทันนะ วู้ เอาเร็ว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 ทางนี้ทางนี้ มันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อยู่ไหน ยูฮู นู่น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  นี่ เห็นไหม โอ้ยตัวใหญ่มากค่ะ สุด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  เอ้า เอ๊ะทำไมแบบว่า โยนไปแล้วมันไม่ได้กินเลยอะ <laughs> ไปดูอันอื่นกันปะ เห็นไหมเอ้ยปะเต่ามันกินได้ปะ เต่ามันกินได้ปะ กินไหมอ่ะ
กินรับไปแล้ว
<laughs> แล้วมันก็จมหายไปเลยนะคะคือหายไปไหนอ่ะ ฮะ เมื่อกี้ยังลอยขึ้นมาเลยงงอ่ะ ให้อาหารแล้วไปเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ ฉลามเสือดาว เดี๋ยวเราค่อยถ่าย หุยในนี้นะคะก็จะมีปลาเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนทะเลปลาค้างคาว ปลาฉลามเสือดาวนะคะปลามงตาโต ปลากระ <laughs> ปลาปะการังเอ้ย ปลากระลังเหลืองจุดฟ้านะคะแล้วก็ปลา ตะคองเหลืองนะคะหมดแล้วนะคะนี่ตอนนี้ก็คือนักท่องเที่ยวเขาก็จะลงไปให้อาหารปลานะคะ อุ้ยตัวนั้นน่ะเห็นปะ มันโดนกัด ฉลามอะใช่ปะ มันโดนกัดไหมอะหรือว่ามันเป็นงั้นอะ เอ้ยมันเป็นแผลด้วยอะ เดี๋ยวเราจะลงไปให้อาหารปลา เดี๋ยวเรา ให้เขาลงไปก่อน ให้เขาให้ก่อน ค่ะที่นี่นะคะก็จะมีตัวอย่างสัตว์น้ำในอ่าวคุ้งกระเบนนะคะมันก็จะมี ก็จะเป็นสัตว์ที่แบบที่เขาดองไว้ในขวดโหลนะคะเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เพียบ
โอ้เราก็อยู่นานจะอยู่ประมาณอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
กันเดียวกันนะเว้นนะ
อ๋อครับ
อยู่นาน
อันนี้คือเกะยากไหมครับ
ก็ยากกันนะแค่ไม่เป็นก็ยาก
แกะหอยนางรม อันนี้มันอายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
หอยลมนะไปคนนู้นนะเขาเป็น หัวหน้ากลุ่มแบบกลุ่มหอยนางรมกลุ่มกระเบนนะ
อ๋อ
คนที่ซ้ายเนี่ย หัวหน้ากลุ่ม
ค่ะ
ที่เขาหอยอ่ะหัวนี่เขาหอยเลี้ยงแบบไหนไหนไงเขาจะลงเขาจะอธิบายให้เข้าใจ
นี่คือเปลือกหอยนางรม
อืมนี่คือเปลือกหอย
เปลือกมัน
<laughs> ตื่นเต้น
มันแกะถนัดดีอย่างเลยเนาะ
นี่ตัวมันนะ
นี่คือตัวมันเนี่ย
ตัวมัน อันนี้เราไม่เลี้ยงมันเกิดเองเดี๋ยวเลี้ยงจะโตกว่านี้ฮะโตกว่านี้
อืมค่ะ
ชาวบ้านเขาเลี้ยง
อันนี้ก็คือแบบว่าในธรรมชาติที่เลี้ยงตรงนี้
เราค่อยเรา แฟนมันเกิดเองนะมันเกิดเองเกาะเองมันก็ไม่โตเราไม่ได้เลี้ยงนะ
อ๋อแต่เราใช้ตัวนี้ให้มันเกาะเฉยๆเนี่ย
แบบ นี่ให้ เรา
ใช้ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ
เขามาดูงานนะนักศึกษาดูงานเขาจะทำเราเอา
อ๋อแล้วก็เอาแค่ตัวนี้ไปห้อยไว้
ให้เขาทำ ไม่ใช่เอามาทำมันเป็นนู่นเป็นแปะเขาเลยแปะเอาไปให้ปูนยอดนั่นนะ ยอด
อ๋อ
ผสมปูนเขายอดนั่นนะ
ค่ะ
ผมนั่งนะครับ
<laughs> รองเท้าเข้าลงอ่ะ
ไม่ลึกหรอก
เพราะรองเท้ามันหนา
ไม่มีใครมากัด
ไม่มีใครมาเกิด
ฉลามมันลักษณะพิเศษถ้ามันไม่ได้ข้าว ที่ให้ปลาที่มันเป็นอยู่ไม่กินแบบฉลามหัวบาดนะ มัน ไม่มีคาว เหมือนคนลงไปเนี่ย
กินเลย
มันจะมาเบียดเสียดเรามันหนังเหมือนกระดาษทราย
อ๋ อ
พอมันได้กินคาวเลือดทีนี้มันเอาเราแล้ว
เอออ๋อถ้าไม่กินไม่ได้กินเลือด
ถ้ามาถามว่าทำไมให้เหยื่อถึงกิน เพราะมันมีคาว
อ๋อ
แต่ถ้าปลาที่ว่ายอยู่ไม่กิน
ไม่กินเออไม่น่าเห็นปลาว่าอยู่
เพราะไม่มีคาวไม่มีคาวเลือดว่างั้นเถอะ
เห็นว่าอยู่สบายใจไม่กิน
มานู่นตรงหน้าคุณแล้ว แฝงตรงหน้าอยู่ตั้งเตี้ยแล้วนั่นน่ะ
นั่นไง
แฝงแรงๆแฝงแรงโหแฝงกลัวเจ็บไม่ได้น้ำอ่ะ
<laughs>
มาเดี๋ยวมา
อ๋อต้องแกว่งแกว่งแบบนี้มันถึงจะได้กินเหรอคะ
แฝงกลัวน้ำเจ็บ
เราลงไว้ให้อาหารปลากันนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นปลา ฉลามเสือดาว มันน่ารักมากเลยเมื่อกี้ เขาบอกว่า ต้องเอาหลังลง ต้องเอาหลังลง อุ้ย เดี๋ยว เราจะถือลงไปยังไงเนี่ย เนี่ยเหรอ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยว เป็นครั้งแรกค่ะเนี่ยที่ให้อาหารปลาแบบ ใกล้ชิดแบบนี้ ถึงแล้ว ไหนอะ
อันนี้ได้ ไอ้ปลาเขาครับ จับปลาใครก็ถ้า
ยังไม่เจอเลย อุ้ย มายัง
เอาลูกหัวไหม ลูกหัวมันดิ
อ่ะให้ตัวอื่นกัน ไหนไหน ไม่ได้ลูบหัวเลย ตัวนี้ไม่ให้ ไปนู่นไปนู่นไปนู่น มายังคะ มายังมายัง มองไม่เห็นเลย เห็นแต่ปลาตัวอื่น มาแล้วเหรอ ไหน เอาเลยแล้วเหรอ ไปทางไหนอะเอาไป โยนแล้วเนี่ยเอาไปทางโน้น มายัง <laughs> ตัวอื่นมาพี่นัท <laughs> เฮ้ย ไม่ให้อ่ะ ฉลามดาวอยู่ไหนจ๊ะ ไหนคะ ตรงไหนอ่ะ อ้าว ไปแล้วเหรอ โอ้ยฉลามมันอยู่นู่น ไหน
ไปแล้วหลอดไปตายไปแล้ว
<laughs> อยู่ไหน มองไม่เห็นค่ะ แต่กลัวไอ้ตัวนี้มากเลยอะ <laughs> อุ้ยมันมาเพียบเลยอะ <laughs> ไอเนี่ยดุใช่ปะ
ปลาหมอทะเลปลาหมอทะเล
มายัง มายัง อยู่ไหนเนี่ย <laughs> มายัง เฮ้ย เฮ้ย มายังอ่ะ ได้ครั้งเดียวเองอะ ไปไหนไม่รู้ค่ะ อิ่มแล้วมั้ง
นี่
ไหนอะ
เดี๋ยวมา
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวขึ้นก่อนนะคะ โอ้จริงด้วยเนี่ย ดูดิทีนี้แล้ววิ่งมาเลย แม่
กลัวไม่ได้กลัวเฮ้ย
ดูดิ ตัวมันล่ำเลย
เดี๋ยวมาต้องลง
ลงน่ะ นิสัย แป๊บนึงนะคะ ว้าย
น่าจะประมาณ15 ปีนะว่าถ้าจำไม่ผิด
15 ปี
ครับ
อันนี้เราให้อาหารมันได้ไหมคะ
เนี่ยนะโยนตรงนี้เลยนะเนี่ย
โอ้ย
อันนี้ปลาช่อนทะเลพอโยนทิ้งเดี๋ยวโยนไปตรงนู้นเลยเวียง
เดี๋ยวนะ เหวี่ยง
มันจะมีไอ้โม่ไปไอ้หนู
ว้าย
ไม่ให้กูเสียหน้า
โอ้ย ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ต้องปลาโมตาโตต้องล่อไอ้ช่อนมาไว้นี่
อ๋อเดี๋ยว
ต้องล่อไอ้พวกนี้ล่อมา
รอใหม่รอใหม่
ล่อมา
รอมา โยน เฮ้ย
นั่นละเอา
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
จัดการได้เลยอย่างเงี้ย
บ่อนี้อายุ 15 ปี
ไม่เท่าทั้งหมดนั่นแหละ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ ที่นี่เหรอคะ
ที่เปิด
ตั้งมา ที่นี่นะคะ ก่อตั้งมาได้ประมาณ 15 ปีแล้วนะคะ
ครับโดยประมาณนะ15เพราะว่าไอ้รูปภาพตรงนั้นมันปี556อ่ะไหนอ่าวคุ้งกระเบนนั่นน่ะ
อ๋อค่ะ
แต่มันมีแล้วนั่นละใช่เลยแจ๋วเลยนี่นะให้ได้ไอ้โมงตาโตอ่ะ
ค่ะ โอ้ย ไอโมงตาโต
เวียง
เดี๋ยว
พอเวียงเดี๋ยวมันเห็นเหยื่อมันจะไปตามเหยื่อเลยอ่ะ <laughs> มันต้องล่อไอ้ช่อนไว้
อ๋อต้องรอ
ครับ
นักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะไหมคะแต่ละวัน
ก็โอ้โห ก็มากันบางทีให้เหยื่อจนเหยื่อเหลือเต็มหมด กินไม่ทันนะครับปลา
มันอิ่มก่อน <laughs>
ครับ แล้วแต่วันครับมันไม่ได้ว่ามันจะมีทุกวัน
อ๋อ แล้วแต่วันด้วย
ครับ
แต่ถ้าจะให้ดีก็คือต้องมาแบบ
มาเช้าๆแบบนี้ครับถึงก็จะให้ฉลามได้
เช้าเช้าอย่างเงี้ย
ถ้าลองสายให้ใครไม่ได้แล้ว
อ๋อ
มันไม่เอาแล้วมันเล่นแล้ว
อืมหุยแต่ไอ้นี่เยอะ
ครับ
มีกี่ตัวคะประมาณ
มอง ไอ้บ่อเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นไอ้พวกกระหายหน่อยเพราะคนมานะเอะอะก็จะให้ฉลามให้ตรงนั้นให้
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่
โยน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 ชิ้นหนึ่งไม่กินชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ถ้าบ่อ โยนสักสองชิ้นถ้าไม่กินเราเปลี่ยนที่เลย นี่คนจะแบบยังไงต้องให้กินให้ได้
อ๋อ อ่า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 
พอดีหมดกระป๋องไอ้พวกนี้ก็รอไปเถอะ
อันนี้โหยหา
เลยหวยเลยเห็นไหมเนี่ย ตะกะตะกามเลย
<laughs> เอาให้หมด
เนี่ย
หมดแล้ว
ครับนั่นแหละแล้วพอคนมาให้ตรงนี้แล้วโอ้โหจะไปซื้อใหม่เว้ย
อ๋อแล้วคุณลุงมาที่นี่ทุกวันเลยไหมคะ
แต่ปะ ก็จะมาเพราะว่าทำงานผมอยู่ที่ในศูนย์ งานวิชาการเกษตร
อ๋อ ค่ะ
แต่นี่เขาจะมีเจ้าที่อยู่ เจ้าที่อยู่อย่างนั้นเนี่ยเข้าเวรอยู่อย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
บางทีเขาไม่ค่อยให้ข้อมูลเพราะบางทีเราไม่รู้แน่นอน
ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้ผิดไปเดี๋ยวมันไปมาเดี๋ยวว่าหัวหน้าก็จะจวกเรา
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะอันนี้แบบว่าชิลๆสนุกสนุกค่ะ
เรียกว่า15 ปีโดยประมาณ
ค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปไอ้นั่นนะตรงป้ายนั่นนะ มันจะมีรายละเอียดอยู่ที่เป็นอ่าวคุ้งกระเบนตรงนั้นนะครับ
อ่าอ่าอ่าค่ะ ก็เห็นอยู่ตรงทางเข้าเดินเข้ามา ค่ะ
แต่พอคนจะให้สนุกหมดได้อย่างเงี้ยหมดแล้ว
<laughs> กำลังมันเลย
กำลังมันเลยเพราะเราไปให้ไอ้พวกนั้นเนี่ย
อ๋อ
โยนโยน ไอ้พวกนี้ก็เลยบายแถวไปมันก็เลยกลายเป็นว่า
มันไม่ได้กิน
ไม่ได้กินก็หวยหาไปเถอะ ก็เหมือนฉลามนะตอนนี้ได้เปรียบแล้วที่ให้ได้อะ
อ่าฮะ
ลองสายมาไม่เอาแล้วมันก็จะ
เล่น
ว่ายเราเลาะเลาะเลาะ เลาะคือมันไม่เอาอะไรเลย ไม่ให้
เมื่อกี้หนูเห็นฉลามอะฉลามอะไรวะ
หัวบาท
ไม่ไอตรงทางเข้าหูดำ
ฉลามหูดำ ครับหูดำนี่ก็
เออ
บางคนไม่ค่อยสนใจอ่ะเพราะว่าให้ไปไม่กินก็ไปแต่มันเน้นในตัวใหญ่โอ้ยตัวนี้ใหญ่นะตัวนั้นใหญ่ไอ้นี่เล่นได้นี่คนไม่รู้วิธีให้มันก็
อ่า <laughs> ค่ะ
เลยลำบาก
อ๋อค่ะ
ก็ให้อย่างที่เราบอกว่าตรงนี้นะลูกผมนะลูกผมเพราะมันเคยกิน
อืมอืมอืม
พอเล่นรู้ว่าเล่นกับมันแต่นี่มันก็มาแล้ว
ค่ะ
กินมาจนเหยื่อไม่มี จนไม่มีเหยื่อ
ค่ะ <laughs> ค่ะวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะค่ะขอบคุณคุณลุง
ครับเรื่องแว่นนะครับ
คุณลุงแว่นนะคะถ้าเรามาวันหยุดก็จะเจอคุณลุงแว่นใช่ไหมคะ
มา ครับมันก็มาครับมันจะมีเจ้าที่เขาอยู่
อ่า อ่านะคะแต่
แต่วันนี้ก็เลยมาเสริมหน่อย
ค่ะคุณลุงให้ข้อมูลสนุกมากเลยนะเมื่อกี้เราแบบว่าให้อาหารปลาใช่ไหมคะลุงเขาก็จะบอกเฮ้ยเฮ้ยนั่นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า <laughs> นะคะก็สนุกดีค่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะข้างห้องน้ำอ่ะไม่ต้อง
อ๋อ ไม่ต้องถือออกไปใช่ไหมคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาเก็บ
อ๋อได้ค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะการให้อาหารปลาฉลามนะคะก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะ ที่นี่นะคะเข้าฟรีนะคะไม่เสียตังค่ะแต่เสียค่าจอดรถ20 บาทเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ ค่าอาหารปลานะคะก็กระป๋องละ40 บาทนะคะ3กระป๋อง100 บาทนะคะซึ่งมันก็ไม่แพงนะคะเพราะว่าอาหารในกระป๋องเนี่ยค่อนข้างเยอะพอทีเดียวเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะรักกดแชร์แล้วไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
กระโดดลงไปท้าย
<laughs> ใจเย็นค่ะลุงแว่น
เอาเร็ว
อุ้ย
เอาเร็ว
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
อุ้ย มันกินไม่ทัน
ตัวเท่าคนเลย
<laughs>